เกมเมอร์
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการดัมเกมเมอร์ครับ สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ คนข้างๆผมเนี่ย
บอสไง
บอสครับ มาเราจะมารีวิวอะไรกันครับ ไปครับ
ไม่ครับ
เราจะไปทำการซับ NPC ครับ เฮ้ย
โอ้
ไปไหนวะ
ค่า Enderman แบบ ตัวกวนเลย
เอาของครับ เสียงอะไร
เฮ้ยนี่กวน
โอ้ยเพลงนี้
ตึ๊ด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 
เพลงนี้มันเข้ากับจังหวะมากครับ ดูครับ เอาเฮ้ย เปิดเพลงดิ เอาเปิดเพลง
เอา เปิดแล้ว ตึ๊ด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 
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มีลูก <laughs> เฮ้ย มีลูก
งง ไม่ใช่ละ
เดี๋ยว <laughs> ดู
ไร้สาระ
เฮ้ย มีลูก
โอ้โห โอ้ไร้สาระ
<laughs>
Assassin นะ Assassin
อู้ ย
Assassin นะ Assassin
ดูตอนนี้ผม
Assassin มาแล้ว
ดูดิ ลูกเต็มเลย
เวอร์100 ล้านคนมากกว่าในโลกนี้
จบรายการเพียงเท่านี้แหละครับ มันไม่มีอะไรทำจริงๆครับ